ของเขาอาจเป็นผลพวงโดยตรงจากดีลที่ลิเวอร์พูลพลาดไปเมื่อปีก่อนนะครับ ในโลกของฟุตบอลยุคใหม่นะฮะการจัดอันดับผู้เล่นยอดเยี่ยมถือเป็นเรื่องปกติและเมื่อพิจารณาถึง สิบ สุดยอดนักเตะตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกชื่อของโมเมนซาลาห์ย่อมเป็นที่ยอมรับในวงกว้างเช่นเดียวกันกับเวอร์จิล ฟานไดค์ที่มักถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มกองหลังที่ดีที่สุดตลอดกาล หรืออลิซงเบเกอร์ในฐานะหนึ่งในผู้รักษาประตูชั้นนำ อย่างไรก็ตามเบื้องหลังความสำเร็จของทุกทีมที่คว้าแชมป์ลีก มักมีผู้เล่นคนสำคัญที่อาจไม่รับสปอตไลท์เท่าบรรดาซูเปอร์สตาร์แต่มีบทบาทที่ขาดไม่ได้เราเรียกพวกเขาว่าฮีโร่ผู้ปิดทองหลังพระ ลองนึกถึงชื่ออย่างแกเรตแบร์รี่ในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ทีมเชอร์วูดแห่งแบล็กเบิร์นโรเวอร์ชุดแชมป์ประวัติศาสตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นิกกี้บัตผู้คว้าแชมป์ลีกมากมายกับแมนยูหรือแม้แต่จอร์แดนแฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้ สิ่งหนึ่งที่คุณจะสังเกตได้จากรายชื่อข้างต้นคือพวกเขาหลายคนเป็นกองกลางหัวใจหลักของทีมที่ทำงานหนักเพื่อเชื่อมเกมและหากจะมีผู้เล่นคนหนึ่งในทีมลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันที่เตรียมลงสนามในเกมสำคัญกับสเปอร์เพื่อปิดฉากเส้นทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ และสมควรถูกกล่าวขานในฐานะฮีโร่ผู้ปิดทองหลังพระ คนใหม่ของลีกชื่อนั้นย่อมเป็นของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตลอดสี่ฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกสองซีซั่นกับไบรตันและสองซีซั่นกับลิเวอร์พูลมีกองกลางสักกี่คนที่สามารถรักษามาตรฐานการเล่นที่สม่ำเสมอและแสดงความน่าเชื่อถือได้เท่าเขา ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงเวลาเดียวกันเขายังประสบความสำเร็จสูงสุดในระดับทีมชาติด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกและโคปาอเมริกากับทีมชาติอาร์เจนตินา คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลกล่าวถึงเขาว่ามีเหตุผลว่าทำไมแม็กกาถึงเป็นแชมป์โลกนั่นก็เพราะเขาแสดงเห็นถึงจิตใจที่แข็งแกร่งในเวลาที่คุณต้องการเขา การเซ็นสัญญานักเตะหลายรายจากไบรตันพิสูจน์แล้วว่าคุ้มค่าแต่ดีลการคว้าตัวแม็กอลิสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวเพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์ควรถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มการซื้อขายที่ยอดเยี่ยมที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกต้องยกเครดิตส่วนหนึ่งให้กับเอเย่นต์ของนักเตะที่สามารถเจรจาใส่เงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่ไม่สูงนักเอาไว้สัญญาฉบับใหม่กับไบรตันเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง เงื่อนไขดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวแม็กอลิสเตอร์มาร่วมทีมได้เมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยค่าตัวที่ถือว่าถูกมากสำหรับผู้เล่นระดับแชมป์โลกเขากลายเป็นส่วนสำคัญในการยกเครื่องแผงกองกลางของเจอร์เก้นคล็อปร่วมกับโดมินิกโซบอสไลไรอันสกาเฟนแบร์กและวาโตรุเอนโด ซึ่งย้ายเข้ามาพร้อมกันและเขาก็แสดงถึงความเป็นผู้นำในสนามได้อย่างรวดเร็วยิ่งกว่าใคร มีข้อโต้แย้งว่าแม็กอลิสเตอร์พัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นไปอีกระดับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตเช่นเดียวกันกับกาเฟนแบร์ก ที่ก็สามารถถูกพิจารณาให้เป็นฮีโร่ผู้ปิดทองหลังพระได้เช่นกัน สถิติของดาวเตะในวัยหกปีรายนี้บ่งชี้ถึงคุณค่าของเขาได้อย่างชัดเจนแม้ตัวเลขการยิงประตูสี่ลูกและแอสซิสต์สี่ลูกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะใกล้เคียงกับเมื่อฤดูกาลที่แล้วซึ่งยิงห้าประตูกับอีกห้าแอสซิสต์แต่ตัวเลขเชิงลึกอื่นๆแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลที่มากกว่านั้น ไม่มีผู้เล่นลิเวอร์พูลคนไหนสามารถแย่งบอลกลับมาในพื้นที่สุดท้ายได้มากเท่าเขาในฤดูกาลนี้ทว่าบทบาทของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวเลขทางสถิติแต่มันคือความสามารถในการแย่งบอลกลับมาได้อย่างสม่ำเสมอความนิ่งในการครอบครองบอลและการใช้บอลได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด บ่อยครั้งที่การตัดสินใจจ่ายบอลของแม็กอลิสเตอร์ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องเสมอและด้วยพลังงานที่ไม่มีวันหมดเขาก็เป็นผู้นำทีมด้วยการกระทำในสนาม สัญญาระหว่างเขากับลิเวอร์พูลยังคงยาวไปจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด แต่คงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจหากสโมสรจะเริ่มต้นเจรจาสัญญาฉบับใหม่เพื่อรั้งเขาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ให้ยาวนานยิ่งขึ้นในอนาคตอันใกล้ยิ่งไปกว่านั้นด้วยคุณสมบัติความเป็นผู้นำและผลงานในสนามแม็กอลิสเตอร์ดูเหมือนจะเป็นตัวเลือกตามธรรมชาติสำหรับการสืบทอดตำแหน่งกัปตันทีมลิเวอร์พูลต่อจากเวอร์จิล ฟานไดค์ในอนาคตและข่าวลือจากสเปนที่เชื่อมโยงเรอัลมาดริดกับความสนใจในตัวเขาก็ไม่ใช่เรื่องที่เหนือความคาดหมายแต่อย่างใด มันอาจเป็นเพียงแค่ข่าวลือตามธรรมเนียมของเรอัลมาดริดแต่คงเป็นเรื่องน่าขันอยู่ไม่น้อยหากมองย้อนกลับไปสองปีที่แล้วหากลิเวอร์พูลไม่ได้ตัดสินใจถอนตัวจากการไล่ล่าจูดเบลลิงแฮม ซึ่งสโมสรอ้างเหตุผลเรื่องค่าตัวที่สูงจนเกินไปแต่ก็มีรายงานมาว่าตัวนักเตะเองก็ไม่ได้แสดงความกระตือรือร้นที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลณเวลานั้นเท่าไหร่นักพวกเขาแทบจะไม่มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เลยก็ว่าได้อันที่จริงแผนการสร้างแผงกองกลางใหม่ทั้งหมดของลิเวอร์พูลอาจจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงหากการย้ายมายังเมอร์ซีไซด์ของเบลลิงแฮมเกิดขึ้นจริงในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือจะไม่มีความเสียใจใดๆเกิดขึ้นในถิ่นแอนฟิลด์ไม่ว่าจะเป็นบ่ายในวันอาทิตย์นี้หรือเมื่อใดก็ตามที่การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ กลายเป็นเรื่องที่เป็นทางการเพราะในท้ายที่สุดอาร์เนอร์สล็อตและแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงไม่ยอมแลกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับใครหน้าไหนทั้งนั้นและในมุมหนึ่งพวกเขาอาจจะต้องก้มหัวขอบคุณดีลล่มของจูดเบลลิงแฮมที่เปิดประตูสู่การมาถึงของฮีโร่ผู้ปิดทองหลังพระคนนี้ แอดมินเห็นด้วยนะฮะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะฮะแม็กอลิสเตอร์เนี่ยสุดๆนะฮะต้องขอบคุณนะฮะที่จูดเบลลิงแฮมไม่เลือกเรานะฮะเราได้แม็กอลิสเตอร์มานะฮะกระหึ่มโลก กระหึ่มพรีเมียร์ลีกอาร์เนอ สล็อตจอจารึกชื่อเคียงข้างตำนานเดลกริดเฟแกนหากพาหงแดงคว้าแชมป์ลีก ในอีกไม่กี่อึดใจนับจากนี้นะครับชื่อของอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์อาจถูกจารึกไว้เคียงข้างสุดยอดตำนานอย่างเคนนี่เดอะกริดและโจเฟแกนในหน้าประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลหากพวกเขาสามารถบรรลุเป้าหมายในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มาครอบครองได้สำเร็จนะครับ ไม่ว่าทัพหงแดงจะปิดจ็อบคว้าสามคะแนนเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ในเกมวันอาทิตย์นี้หรือต้องลุ้นระทึกต่อไปอีกระยะหนึ่งสิ่งที่แน่นอนคืออาร์เนอ สล็อตจะกลายเป็นผู้จัดการทีมคนที่สามในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรที่สามารถพาทีมคว้าโทรฟี่แชมป์ลีกสูงสุดได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่จะเทียบเคียงได้กับการนำทีมคว้าแชมป์ลีกของโจเฟแกนในซีซั่น ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ และแชมป์ลีกของคิงเคนนี่เคนนี่เดอะเกรทในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ไม่เพียงเท่านั้นหากลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์ได้สำเร็จจะทำให้เวอร์จิล ฟานไดค์สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะชาวดัตช์คนแรกที่สวมปลอกแขนกัปตันเทียมในอังกฤษและคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้สำเร็จขณะที่ตัวสล็อตเองก็จะกลายเป็นผู้จัดการทีมชาวดัตช์คนแรกที่นำทีมสโมสรอังกฤษคว้าแชมป์ลีกได้เช่นกัน แม้เกมวันอาทิตย์นี้นะครับจะมีความสำคัญในแง่ของการสร้างสถิติใหม่ๆแต่การฉลองแชมป์ลีกในเดือนเมษายนนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่สำหรับเดอะค็อปเพราะที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเคยคว้าแชมป์ลีกได้ในเดือนนี้มาแล้วถึงเก้าครั้งด้วยกัน สถิติก่อนเกมและเกร็ดที่น่าสนใจก่อนปะทะสเปอร์ ทัพหงแดงนะครับกำลังมองหาโอกาสเก็บชัยชนะแบบไปกลับเหนือไก่เดือยทองในเกมลีกเป็นครั้งที่ห้าจากเจ็ดฤดูกาลหลังสุดที่พบกัน และหากทำได้สำเร็จจะเป็นครั้งที่สิบที่ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ในเกมลีกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นับตั้งแต่เกมที่เสมอกับสเปอร์ ศูนย์ศูนย์ เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า ลิเวอร์พูลสามารถยิงประตูใส่สเปอร์ได้ในเกมลีกมาอย่างต่อเนื่องถึง สิบแปด นัดติดต่อกันสะท้อนให้เห็นถึงความจัดจ้านในเกมรุกเมื่อปะทะกับคู่ปรับรายนี้อย่างไรก็ตามชัยชนะถึง เจ็ด จาก สิบ นัดหลังสุดที่ลิเวอร์พูลมีเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมลีกนั้นมาด้วยผลต่างประตูเพียงลูกเดียวเท่านั้นซึ่งแสดงเห็นว่าแม้จะชนะแต่ก็ไม่ใช่เกมที่ขาดลอยเสมอไป การพบกันสี่ครั้งหลังสุดในทุกรายการทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนมีการทำประตูเกิดขึ้นอย่างมากมายโดยลิเวอร์พูลซัดไปถึง สิบห้า ประตูซึ่งมาจากผู้เล่นที่แตกต่างกันถึง เก้า คนถือเป็นการกระจายความอันตรายจากหลากหลายผู้เล่น ที่น่าสนใจคือเกมที่พบกันระหว่างลิเวอร์พูลและท็อตแนมมีการทำประตูรวมกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลด้วยจำนวนรวมถึง สองร้อย ประตู ซึ่งบ่งชี้ว่านี่คือคู่ที่มักมีสกอร์สูงเสมอ ลุยส์ ดิอาซปีกตัวจี๊ดชาวโคลอมเบียมีการลงสนามเกมลีกนัดที่ หนึ่งร้อย ให้กับหงส์แดงโดยเจ้าตัวซัดไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตูในลีกให้กับสโมสร ส่วนสถิติการทำประตูสูงสุดในเกมคู่นี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งมีถึง เก้า ประตูเทียบเท่ากับสถิติเดิมโดยลิเวอร์พูลเคยชนะ เจ็ดสอง ที่แอนฟิลด์เมื่อเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ และท็อตแนมก็เคยชนะด้วยสกอร์เดียวกันในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โมซาลาห์สตาร์คนสำคัญของลิเวอร์พูลหากทำประตูในลีกได้อีกหนึ่งลูกเขาจะก้าวขึ้นไปทาบสถิติอันดับที่ห้าผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลพรีเมียร์ลีกที่จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประตูซึ่งแซงหน้าตำนานอย่างเซอร์กิโอ อาโกโรกุลขึ้นไปในทันที มองฟอร์มไก่เดือทองฤดูกาลที่ไม่ง่าย ทางด้านทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมีเพียงสามทีมในโซนตกชั้นเท่านั้นที่แพ้ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มากกว่าพวกเขาโดยไก่เดือทองปราชัยไปแล้วถึง สิบแปด นัด ฟอร์มการเล่นช่วงหลังพวกเขาย่ำแย่อย่างชัดเจนโดยเก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวจากเจ็ดเกมลีกหลังสุดที่ต้องปราชัยไปถึงห้าเกม หากเปรียบเทียบกับฤดูกาลก่อนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งพวกเขาเก็บได้ถึง หกสิบ คะแนนจาก สามสิบสาม เกมแรกในลีกในซีซั่นนี้พวกเขามีเพียง สามสิบเจ็ด คะแนนในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งบ่งบอกถึงผลงานที่ตกลงไปอย่างน่าใจหาย แนวรับของพวกเขาก็มีปัญหาเช่นกันโดยเสียประตูในลีกไปแล้วมากกว่า ห้าสิบ ลูกนับเป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น สองพันสาม ถึง สองพันสี่ สะท้อนถึงจุดอ่อนในแนวรับของทีม กระแสข่าวสะพัดลิเวอร์พูลเล็งเป้าอดัมวอร์ตันมิดฟิลด์คริสตัลพาเลซ คาดค่าตัวพุ่งแตะหลัก ห้าสิบ ล้านปอนด์บวกมีรายงานหนาหูนะฮะว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์หรืออาจจะมากกว่านั้นเพื่อคว้าตัวอดัมวอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงของคริสตัลพาเลซเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมงานสรรหานักเตะของหงส์แดงนะครับให้ความสนใจในตัวมิดฟิลด์รายนี้เป็นพิเศษด้วยพรสวรรค์ในการอ่านเกมและวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่เฉียบคมซึ่งเชื่อได้ว่าจะสามารถยกระดับและเข้ามาเติมเต็มตัวเลือกในแผงมิดฟิลด์ภายใต้การกุมทีมของกุนซืออย่างอาร์เนอ สล็อตได้เป็นอย่างดี วอร์ตันในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีแจ้งเกิดและสร้างชื่อได้อย่างรวดเร็วในเวทีพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ย้ายจากสโมสรบ้านเกิดอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์มาร่วมทัพปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ความสามารถโดดเด่นในการมองภาพรวมของเกม การตัดสินใจที่รวดเร็ว และการจ่ายบอลที่แม่นยำเพื่อสร้างโอกาสให้กับแนวรุกทำให้เขาถูกยกย่องและจับตามองในฐานะหนึ่งในมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่มีโอกาสก้าวขึ้นไปเป็นผู้เล่นระดับโลกในอนาคต วอตตันซึ่งมีพื้นเพมาจากทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอังกฤษ อาจให้ความสนใจกับการย้ายกลับไปค้าแข้งในภูมิภาคบ้านเกิดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามประเด็นสำคัญที่นักเตะและทีมงานต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน คือโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้แน่ใจได้ว่าพัฒนาการของเขาจะยังคงก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยฟอร์มที่โดดเด่น เขาได้รับโอกาสเบียดขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จหลังย้ายมาร่วมทีมพาเลซได้ไม่นานทว่าโชคร้ายที่เขาต้องเผชิญกับปัญหาการบาดเจ็บที่รบกวนในฤดูกาลนี้ โดยต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลานานถึง สาม เดือน หลังเข้ารับการผ่าตัดบริเวณโคนขาหนีบเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา อาการบาดเจ็บดังกล่าวส่งผลกระทบโดยตรงต่อโอกาสในการลงสนามของเขาในฤดูกาลนี้ ซึ่งน่าจะเป็นปีที่เขาจะสามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวทั้งในระดับสโมสร และมีโอกาสก้าวขึ้นไปในระดับทีมชาติชุดใหญ่ อย่างไรก็ดีหากหงส์แดงสามารถนำเสนอแผนงานและโปรเจกต์ที่น่าสนใจให้กับวอร์ตันได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของโอกาสในการลงเล่นในรายการระดับสูงอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีแนวโน้มที่นักเตะจะตัดสินใจตอบรับข้อเสนอและคว้าโอกาสครั้งสำคัญครั้งนี้ ทางฝั่งคริสตัลพาเลซซึ่งอาจจะต้องรับมือกับความสนใจในตัวผู้เล่นคนสำคัญหลายรายในช่วงตลาดรอบนี้ ย่อมจะพยายามรั้งตัววอร์ตันเอาไว้ให้ได้ หรืออย่างน้อยก็ต้องเรียกค่าตัวในระดับที่สูงมาก โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าเขายังมีสัญญาระยะยาวกับสโมสรอีกกว่า สี่ ปี นอกจากนี้สโมสรเก่าของนักเตะอย่างแบล็กเบิร์นโรเวอร์ยังจะคงได้รับผลประโยชน์ทางด้านการเงิน โดยมีเงื่อนไขที่จะได้ส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกำไรส่วนต่างของค่าตัวที่พาเลซจ่ายไป สิบแปด ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวอดีตดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของพวกเขาไปเมื่อประมาณ สิบห้า เดือนก่อนหน้านี้ ไม่เพียงแค่ลิเวอร์พูล สองสโมสรชั้นนำของยุโรปอย่างไบเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดก็เป็นอีกสองทีมที่เคยตกเป็นข่าวว่าชื่นชอบฝีเท้าของอดัมวอลตันเช่นกัน แต่ทว่าเนื่องจากอาการบาดเจ็บและการในการลงสนามที่ไม่สม่ำเสมอในฤดูกาลที่ผ่านมา ความสนใจของทั้งสองทีมจึงยังคงอยู่ในระดับที่ยังไม่เป็นรูปธรรม หรือยังไม่มีการเคลื่อนไหวอย่างจริงจังในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม มีสัญญาณที่ดีเมื่อวอลตันสามารถกลับลงสนามได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง นับตั้งแต่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเขาได้โอกาสลงเล่นแทบทุกเกม ที่ร่างกายกลับมามีความพร้อมที่สมบูรณ์แบบ ด่วนลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีดีลเคอร์เกสเมื่อบอร์นมัธเริ่มขยับทัพ บอร์นมัธส่งสัญญาณเริ่มขยับทัพหาตัวแทนเคอร์เกสแล้วสบช่องทางให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าดีล มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับที่มิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายดาวรุ่งฟอร์มเด่นจะเก็บข้าวของอัมลาทินไวทาลิตี้สเตเดียมของบอร์นมัธในช่วงตลาดการนักเตะซัมเมอร์นี้เมื่อมีรายงานล่าสุดระบุว่าเดอะชอรี่ได้เริ่มกระบวนการมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่เพื่อเข้ามาทดแทนเขาแล้วซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนอย่างยิ่งและเปิดโอกาสให้สโมสรที่ให้ความสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งลิเวอร์พูลที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งได้เดินหน้าเจรจาอย่างเต็มที่ สถานการณ์ณปัจจุบันยังคงชี้ว่าหงแดงเป็นสโมสรที่มีภาษีดีที่สุดในการคว้าลายเซ็นของแข้งดีกรีทีมชาติฮังการีในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้แม้ว่าฟอร์มและน่าประทับใจของเขาจะไปเข้าตาแมวมองของคู่แข่งร่วมลีกอย่างแมนซิตี้ด้วยก็ตามอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแห่งแอนฟิลด์ต้องการเสริมความแข็งแกร่งและสร้างการแข่งขันในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพื่อมาแบ่งเบาภาระของแอนดี้โรเบอร์สันในฤดูกาลหน้าขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่าคอสตาสมิการ์แบ็กซ้ายชาวกรีซอาจจะพิจารณาทางเลือกในการย้ายออกจากทีม การที่บอร์นมัธเริ่มขยับในตลาดการซื้อขายนักเตะสะท้อนถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับการเสียเคอร์เกส โดยพวกเขามองว่าฮูลิโอโชเลอร์แบ็กซ้ายดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ปีที่เพิ่งย้ายมาจากลานุสในลีกอาร์เจนตินาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมามีศักยภาพที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวเลือกสำคัญภายใต้การคุมทีมของอันโดนี อิลาโอลาได้ในระยะยาว การเซ็นสัญญาคว้าตัวโชเลอร์ถือเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนระยะยาวของสโมสรซึ่งดำเนินการโดยตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่าเกอร์เกสเตรียมที่จะย้ายทีมอย่างแน่นอนหลังจากทำงานได้อย่างโดดเด่นจนเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรใหญ่ อย่างไรก็ตามบอร์นมัธไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นและยังมีแนวโน้มที่จะเสริมทัพในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพิ่มเติมอีกด้วยโดยมีเป้าหมายหลักอยู่ในข่ายพิจารณาถึงสองรายได้แก่ฟรานส์กาเซียแบ็กซ้ายของเรอัลมาดริดซึ่งตกเป็นเป้าหมายของพวกเขามาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วแม้ว่าค่าตัวของนักเตะชาวสเปนรายนี้อาจสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ การในการราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเองก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับเคอร์เกสเช่นกันแต่สถานการณ์ในถิ่นซานติเอโกเบอร์นาเบลยังไม่ชัดเจนว่าพวกเขาจะยังคงอยู่ในตลาดเพื่อมองหาแบ็กซ้ายตัวใหม่หรือไม่และคาดการณ์ว่าสโมสรอาจพิจารณาข้อเสนอขอซื้อตัวกาเซียหากเห็นว่ามีความเหมาะสมและคุ้มค่าผู้เล่นอีกรายที่อยู่ในเรดาร์ของเดอะชอรี่นั่นก็คือฮูโก้บูเอโนแบ็กซ้ายของบูแฮมตันที่ทำผลงานได้น่าจับตามองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ขณะที่เขาถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับเฟเยนูร์ดในลีกเนเธอร์แลนด์ วูมีโอกาสที่จะเก็บบูเอโนเอาไว้กับทีมต่อไปในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากคาดการณ์ว่าน่าจะมีความสนใจอย่างมากในการดึงตัวเพื่อนร่วมทีมอย่างลายานไอซ์นูลีขณะที่แม็กซิมเดอะควีเปอร์แบ็กซ้ายของคลับบรูซก็มีรายงานว่าอยู่ในความสนใจของติอาโกปินโตหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของบอร์นมัธ ทว่าดูเหมือนว่ายูเวนตุสสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกกาโชซาอิตาลีก็จะเป็นทีมที่มีภาษีดีกว่าในการคว้าลายเซ็นไปครอง คาดการณ์กันว่าค่าตัวของเกอร์เกสน่าจะพุ่งสูงถึง ห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์หรือมากกว่านั้นและด้วยความสนใจที่หลั่งไหลมาจากหลายสโมสรใหญ่บอร์นมัธอาจจะได้เห็นมีการเปิดศึกประมูลเพื่อแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างดุเดือด ยิ่งไปกว่านั้นการที่เกอร์เกสเพิ่งเข้าร่วมกับเลียนสปอร์ตเอเจนซี่ชื่อดังของฟาลีลามาดานีซึ่งเป็นตัวแทนของนักเตะชั้นนำหลายรายรวมถึงเฟเดริโกเคียซาถือเป็นการขยับตัวครั้งสำคัญที่กระชับความสัมพันธ์ของเขากับผู้มีอำนาจในแวดวงลูกหนังระดับสูงให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและอาจอำนวยความสะดวกในการเจรจากับสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลในอนาคตในการให้สัมภาษณ์กับ The Atlantic เมื่อเร็วๆนี้เคอร์เกสเองก็ได้เปิดเผยถึงความทะเยอทะยานของตนเองอย่างตรงไปตรงมาว่าใช่ครับตอนเด็กๆคุณใฝ่ฝันที่จะเล่นในระดับสูงสุดคว้าแชมป์อยู่กับทีมที่ดีที่สุดสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เอเย่นต์และพ่อของผมดูแลอยู่มันไม่ใช่สิ่งที่ผมกังวลเพราะฤดูกาลยังดำเนินอยู่ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ที่จะพูดถึงอะไรแสดงให้เห็นถึงการเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมในอนาคตอันใกล้นี้ ในฤดูกาลปัจจุบันแข้งทีมชาติฮังการีในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างน่าจับตามองในพรีเมียร์ลีกโดยยิงไป สอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทั้งในด้านเกมรุกและเกมรับซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เข้าใกล้กับสไตล์การเล่นที่เน้นฟูลแบ็กดันสูงของลิเวอร์พูลภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตนะครับ บทสรุปนะครับบอร์นมัธนะครับเริ่มขยับตัวหาตัวแทนเคอร์เกสแล้วสบช่องทางให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าปิดดีลให้ได้นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนแฟนๆหงแดงนะครับลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับคืนนี้นะฮะเรามาลุ้นและมาร่วมเฉลิมฉลองนะครับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการนะครับขอแต้มเดียวนะฮะ หรือสามแต้มนะครับว่าแต่ไม่แพ้เป็นแชมป์แน่นอนนะฮะเดี๋ยวหลังเกมเรามาฉลองร่วมกันนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ